ผู้ที่ถือศีลอด ลายัดคุลุมินฮูอะฮัดุนฆอยเราะฮุม คนที่ไม่ได้ถือศีลอด ตามที่อัลลอฮ์ได้กำหนดเนี่ย หรือคนอื่นจากผู้ที่ถือศีลอดนั้น ก็ไม่สามารถที่จะเข้าประตูสวรรค์ ในส่วนนี้ได้ ยุคอลุ ไอนะซออีมูน แล้วจะมีเสียงเรียก ดังขึ้นว่าคนที่ถือศีลอด อยู่ตรงไหน ฟะยะกูมูนแล้วคนที่ถือศีลอดก็ยืนขึ้น ฟะอิซาดะคอลูเมื่อเขาได้เข้าไปสู่บาบ หรือประตูสวงสวรรค์ประตูนี้แล้วอักลิกประตูก็จะปิด ฟะลัมยัดคุนมินฮูอะฮัดัน แล้วก็จะไม่อนุญาตให้คนอื่น ที่ไม่ได้ถือศีลอดเข้าไปในประตูนั้น นี่ก็เป็นบทหะดีษสองบทนะครับ ที่ยืนยันว่า ผู้ที่ถือศีลอดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะได้รับการตอบแทน เป็นพิเศษ ฉะนั้นเราได้ผ่านพ้นในช่วงของเดือนรอมฎอน ยี่สิบเก้า วัน นะครับ เราก็เป็นบุคคลหนึ่ง ที่อัลลอฮฺรับรองไว้ในหะดีษที่ได้กล่าวมาสักครู่ แต่อย่างไรก็ตาม การถือศีลอดนั้นคือ หลักอิบาดัตที่เราจะต้องปฏิบัติ ให้ครบถ้วนในสองแง่มุมด้วยกันนั่นคือหนึ่งเรื่องของ กฎระเบียบข้อบังคับต่างๆทางด้านการปฏิบัติสองในเรื่องของสภาพ จิตวิญญาณ หรือเรียกว่ารูห์หรือเรียกว่าความ แก่นสารของมันอยู่ตรงไหน ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเป้าหมายของผู้ศรัทธาก็คือการที่เราจะต้อง กลับไปพบอัลลอฮ์ กลับไปรับการตอบแทนจากอัลลอฮ์ในการงานที่เราได้ทำไว้ในดุนยานี้ โดยเหตุนี้อัลลอฮ์จึงได้ให้เดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนพิเศษกับพวกเรา ให้เดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนที่ให้เรานั้นผูกพันกับอัลลอฮ์ด้วยกับการอิบาดะห์ให้มากๆและเราก็ ปฏิบัติกัน เราก็ทำกันก็เป็นสิ่งที่ น่ายินดีกับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย แต่ประเด็นสำคัญก็คือ อะไรคือจิตวิญญาณหรือเป้าหมายของการถือศีลอดที่แท้จริง เขาบอกว่าเป้าหมายที่แท้จริงของการถือศีลอดนั้น ไม่ใช่เพียงอดอาหารในแต่ละหนึ่งวันเท่านั้น แต่เป้าหมายที่แท้จริงนั้นก็คือจะต้อง ทำให้การถือศีลอดนั้นมายกระดับจิตใจของเรานั้นให้เป็นบุคคลที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์มากขึ้น จะต้องขจัดอารมณ์ใฝ่ต่ำต่างๆความรู้สึกที่ไม่ดีต่างๆในพฤติกรรมฝ่าฝืนอัลลอฮ์ให้หมดไป แล้วก็เพิ่มความยำเกรง บนพื้นฐานของคนที่ถือศีลอด นี่คือแก่นสารหรือแก่นแท้ของมัน ฉะนั้นในกุรอานจึงบอกว่าละอัลละกุมตัตตะกูน การถือศีลอดนั้นก็เพื่อให้ท่านทั้งหลายนั้นเป็นผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์มากขึ้นมากขึ้น จะต้องให้การถือศีลอดนั้นพัฒนาจิตใจของเราจาก ความรู้สึกนึกคิดที่ไม่ดีไปสู่สิ่งที่ดี และสิ่งที่ดีนั้นไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ดังนั้นเมื่อเราถือศีลอดเรียบร้อยแล้วเราจะรู้ว่าอัลลอฮ์รับ การถือศีลอดของเราหรือไม่นั้น เขาบอกว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า อุลามะบอกว่าอันยากูนันอาบิด คนที่ทำอิบาดัตนั้น หลังจากที่เสร็จสิ้นอิบาดัตแล้วนั้น จะต้องมีความประพฤติหรือพฤติกรรม ที่ดีกว่า ก่อนก่อนหน้านี้ นี่คือแก่นสาร ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่ามันอยู่ในเรื่องของการถือศีลอด นั่นหมายความว่าให้เราได้เพิ่มความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ อะไรแปลว่าความยำเกรง ความยำเกรงนั่นคือการเชื่อฟังอัลลอฮ์ ในข้อ กำหนดใช้แล้วก็เชื่อฟังอัลลอฮ์ในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้าม เนี่ยคือความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ โดยเหตุนี้จะเห็นว่าในศาสนาอิสลาม ของเราเนี่ย มุ่งเน้นให้ทุกๆคนใช้ชีวิตบนความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ทั้งซิรเราวะอาลานียะห์ ไม่ว่าจะเป็นในสภาพของความเร้นลับ ไม่มีใครเห็น หรือในสภาพของความเปิดเผย เราก็จะต้องเป็นผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์คือไม่ว่าจะมนุษย์มองเห็นหรือมองไม่เห็นเนี่ยถ้าสิ่งนั้นมันเป็นเรื่องไม่ดีขัดต่อหลักคำสอนของอัลอิสลาม ผู้ที่มีความยำเกรงจะไม่ทำ นะครับ ฉะนั้นถ้าหากว่าเราเป็นผู้ที่มีความยำเกรงมีความตักวาต่ออัลลอฮ์ เราก็จะมุ่งมั่นแต่สิ่งที่ดีแล้วก็พร้อมที่จะออก ห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์บอกว่ามันผิด โดยเหตุนี้คำว่ายำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราบอกว่าอิตตะกิลลานั้น จึงเป็นคำพูดที่ประมวลไปถึงอุดมการณ์ต่างๆทั้งหมดของอัลอิสลาม ที่เราจะต้องยึดถือ ฉะนั้นสรุปความว่า หลักของศาสนาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการปฏิบัติศาสนกิจอย่างใดก็ตาม เป้าหมายของมันก็คือ จะต้องทำให้เราเป็นผู้ที่มีความยำเกรงมากขึ้น นะครับ โดยเหตุนี้เราจะเห็นว่าไม่มีหลักประกันใดๆ ในสังคมของเรานี้ที่จะสามารถนำสังคมไปสู่ความสุขความสงบได้นอกจากสังคมนั้นจะต้องหันหันเข้ากลับมาหาคำสอนของอันอิสลาม และเมื่อใดที่สังคมออกห่างจากอันอิสลาม นะครับไม่เห็นความสำคัญของอันอิสลาม สิ่งที่จะตามมานั้นก็คือ ความวุ่นวายความเสื่อมเสียและความวิบัติ ฉะนั้นผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์เมื่อไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจะทำอะไรก็ตาม สิ่งแรกที่จะต้องคิด ก็คือสิ่งที่เรา กำลังทำอยู่นี้หรือสิ่งที่จะทำอยู่นี้ เป็นสิ่งที่ขัดต่อหลักศาสนาหรือไม่ นะครับ แต่ในสังคมยุคใหม่ ยุคปัจจุบันล่าสุดนี้ก็ได้นะครับเราจะเห็นว่าการให้ความสำคัญในเรื่องของ จริยธรรมเรื่องของศาสนาน้อยมาก แต่ด้วยเหตุผลใดก็ตาม เราจะเห็นว่าสังคมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่ได้ให้ความสำคัญต่อเรื่องของบทบัญญัติ ที่อันอิสลามได้บอก นะครับไม่ ไม่ให้ความสำคัญในเรื่องของการแยกแยะว่า สิ่งที่จะทำหรือทำไปแล้วมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอย่างไร บางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่า อะไรที่ศาสนาห้ามอะไรที่ศาสนาใช้ แล้วก็ไม่สนใจที่จะเรียนรู้ว่า สิ่งที่เราปฏิบัติตัวอยู่นั้นมัน ตรงเป้าหมายกับความเป็นอิสลามหรือเปล่า ฉะนั้นเราจะเห็นว่าในยุคปัจจุบันยุคสังคมใหม่ๆเนี่ยเราจะใช้ชีวิตไปตามอารมณ์ ตามกระแสความต้องการของเรา ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ชีวิตเราอยู่รอด นะครับโดยที่ลักษณะของความเป็นอิสลามต่างๆที่ เราจะต้องปฏิบัตินั้นเราแทบจะไม่รู้เลยว่า อะไรมันอยู่ตรงไหน หนักไปกว่านั้นหลายท่านยังมองว่าเรื่องศาสนาเป็นเรื่องขัดหูขัดตาไปหมด นะครับตรงนู้นก็ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้ตรงนั้นก็ไม่ได้ รู้สึกว่าชีวิตอึดอัดมากถ้าหากว่าจะต้องปฏิบัติตามหลักอันอิสลาม อะอูซุบิลลาห์ เราไม่อยากให้อย่างนี้เกิดขึ้นในหมู่พี่น้องสังคมมุสลิมเรา มีที่ไหนล่ะหลักศาสนามาขัดหูขัดตามนุษย์ ไม่มี ศาสนาเป็นสิ่งที่จะทำให้สังคมนั้นมีความสุขปลอดภัยมีความสบาย แต่ที่เราว่ามันขัดหูขัดตาเนี่ยเพราะว่ามันมาขัดความรู้สึก ขัดผลประโยชน์ขัดกระแสความ ในใจของเราที่เราที่เราอยากจะปฏิบัติหรือขัดอารมณ์ของเรา นั่นหมายความความว่าบุคคลเหล่านี้ ความยำเกรงต่ออัลลอฮ์มีน้อยเหลือเกิน ท่านนบีบอกว่าซายะตีอะลันนาซิซามานุน ในอนาคต ช่วงเวลาหนึ่งจะเกิดขึ้นกับบรรดาอุมมะห์หรือบรรดาประชาชาติ ลายับกอมินัลกุรอานอิลลารัสมะฮู ในประชาชาติต่อไปนั้นท่านรอซูลได้บอกว่าอัลกุรอานนั้นจะไม่มีความหมาย นอกจากเป็น สิ่งที่ถูกบันทึกและจดไว้เท่านั้นก็คือเป็นรูปเล่มของอัลกุรอานเท่านั้นแต่ว่ากุรอานไม่เคยถูกถูกหยิบมาอ่านถูกหยิบมาทำการพิจารณา แต่มีทุกบ้าน มีทุกบ้านและไม่ใช่บ้านละเล่มด้วยบางบ้านมีห้าหกเล่ม นะครับแต่ว่ากุรอานนั้นไม่ถูกหยิบมาปัดฝุ่นไม่ถูกหยิบมาถูกพิจารณา วะลามินัลอิสลามอิลลาอิสมะฮูยะตะซัมมูนะฮู และความอีเป็นอิสลาม จะไม่เกิดขึ้นนอกจากเหลืออิสลามแต่ชื่อ ชื่อฮัสซัน ชื่อมุฮัมมัด ชื่ออิบรอฮีม นะครับชื่อมุสตอฟา เราตั้งกันเพราะๆแต่ว่ามันมีเพียงชื่อเท่านั้น มันไม่มีแก่นสารในในลักษณะของความเป็นมุสลิมอยู่ในบุคคลคนนั้น ฉะนั้นท่านนบีจึงบอกว่า ใกล้ๆวันกิยามะฮ์เนี่ยกุรอานจะไม่ถูกอ่านมุสลิมเหลือแต่ชื่อ บางคนชื่อมุฮัมมัดบางคนชื่ออับดุลลอฮ์ แต่เป็นกุฟาร์ไปแล้วตกศาสนาไปแล้วก็มี บางคนชื่ออิสมาอีลแต่ชื่อไปเป็นมักกะทายกก็มี เยอะแยะไป ฉะนั้นจะเห็นว่าอันอิสลามในยุคล่าสุดนี้เนี่ยมันเหลือเพียงเปลือกนอกเท่านั้น วะฮุมอับอะดันนาซิมินฮุลมาซาจิดะฮุมและบุคคลเหล่านี้คือบุคคลที่ห่างไกลมัสยิดเหลือเกิน ฉะนั้นคนยุคใหม่เนี่ย จะเห็นว่าการให้ความสำคัญต่อมัสยิดไม่ว่าจะใน เรื่องของอิบาดัตเรื่องของกิจกรรมเรื่องความช่วยเหลือเนี่ยสู้คนรุ่นก่อนๆเขาไม่ได้ นี่ถ้าสุเหร่ามันพังมาแล้วให้เราทำใหม่สักหลังนึงเนี่ย จะได้ไหม คิดว่าจะได้เป็นแบบนี้ไหม แต่เนี่ยปู่ย่าตายายก็ทำไว้ได้แล้วเขาก็จากไปแล้ว เขาไม่ได้ละหมาดด้วย แต่เขาทำให้เราละหมาดเราก็ไม่อยากจะละหมาดอีก นี่คือเรื่องที่มันเกิดขึ้น ฉะนั้นเมื่อข้อเท็จจริงเนี่ยมันปรากฏอย่างนี้แล้วนะครับ มันปรากฏว่าสิ่งที่เป็นความเสื่อมเสียความเดือดร้อนต่างๆนั้น มันจะเกิดขึ้น กับตัวเองและทรัพย์สิน อันเนื่องจาก บุคคลที่ไม่เอาศาสนา อันเนื่องจากบุคคลที่ไม่ละหมาดอันเนื่องจากบุคคลที่เขาห้ามแล้วไม่หยุด เนี่ยความเสื่อมเสียจะเกิดขึ้นกับบุคคลเหล่านี้ ถ้าเราไปดูบุคคลที่เขาละหมาด ตักเตือนเขาเชื่อฟัง เขาบอกไม่ถูกก็หยุด เราจะพบว่าความเสื่อมเสียและความเดือดร้อนจะไม่เกิดขึ้นกับบุคคลเหล่านี้เลย ฉะนั้นขณะนี้หน้าที่ของผู้ที่มีความรู้หน้าที่ของอิหม่ามหน้าที่ของคอเตบนั้น คือการที่จะเชิญชวนเรียกร้อง ลูกหลานของเรา มุสลิมของเรานั้นให้กลับเข้ามาหาเรื่องราวของศาสนาให้ได้มากที่สุด อิสลามไม่เคยไปทะเลาะเบาะแว้ง กับความเชื่อถืออื่นๆเราทำงานศาสนาเราไม่เคย ทำให้ศาสนาอื่นต้องมาด่าว่าเรา แต่สิ่งที่เราทำเนี่ยเรียกร้องพี่น้องมุสลิมเราเท่านั้น นะครับแต่หลายคนก็กลับมองว่าการเรียกร้องอย่างนี้มัน มันรุนแรงเหลือเกิน สร้างความปั่นป่วนให้สังคม มัน มันหัวรุนแรงไปหน่อยมันขวาจัดไปนิดนึงมันคลั่งไปนิดนึง บางคนไม่เข้าใจอย่างนั้น แต่เราเรียกร้องคนมาสู่ความถูกต้องเนี่ยมันเป็นความรุนแรงเหรอครับท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายคิดให้ดี ฉะนั้นถ้าเราจะคืนความสุขให้กับสังคมอย่างแท้จริง เราต้องนำเอาศาสนามาให้เขาให้ได้ จะด้วยวิธีใดก็ตาม สอนบอกกล่าวเจอความผิดซึ่งหน้า ก็เดินไปบอกเขาเลย อย่างนี้คือหน้าที่ของเราที่ทำได้ แต่นั่นคือสิ่งที่ถูกมองว่า ตรงเผงจนเกินไป นะครับนั่นคือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในสังคมของสังคมของเรา มันก็เลยทำให้อุปสรรคในการทำงานเกิดขึ้นเพราะเราคิดว่าการทำอย่างนี้เป็นเรื่องของความรุนแรงแต่ที่จริงแล้วเรากำลังดึงบุคคลให้เข้ามาสู่หลักการ ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ท่านนบีบอกว่า ลูกของเราเจ็ดขวบเนี่ยให้ ให้เข้มงวดเรื่องของการละหมาด เจ็ดขวบนี่ก็อยู่ปหนึ่ง อนุบาลสามขวบ อนุบาลสามก็หกขวบเจ็ดขวบก็อยู่ปหนึ่ง ลูกอยู่ปหนึ่ง ก็นึกภาพแล้วกันตัวขนาดไหนนบีบอกว่าเข้มงวดเรื่องละหมาด เมื่ออายุสิบขวบ ให้ลงโทษ ได้ถ้าไม่ละหมาด แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการ ใช้ให้ถือศีลอดด้วย ฉะนั้นเรื่องอย่างนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ เราหลายคนปล่อยปละละเลย วันนี้หากเราไม่เริ่มปฏิบัติ อย่างที่ท่านรอซูลได้บอก เมื่อเขาโตขึ้นเขาก็จะไม่เกิดความเคยชินต่อการละหมาด เขาก็จะรู้สึกว่าบวชไม่เป็น แล้วคนที่สร้างความเดือดร้อนน่ะคือคนกลุ่มนี้แหละ นะครับ เชื่อไหมบ้านเราถือบวชไม่เป็นหลายคน ผมสัมผัสกับตัวเอง ผู้ใหญ่นี่แหละ เพราะอะไรเพราะไม่เคยถูกฝึกฝนมาตั้งแต่เล็ก ทำไมรถขายส้มตำนะมันมาขายได้ทุกวันมันขายใครในบ้านเรา มันขับมาทุกวัน ควันขโมงเลยปิ้งไก่ด้วยมีส้มตำมีข้าวเหนียวด้วยแล้วมันจอดขายได้ทุกวัน ก็แสดงว่าบ้านเราเนี่ยมีคนไม่ถือบวชเยอะ มันขายตามปกติ โดยเหตุนี้ผมจึงบอกกับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายว่า ถ้าเราคิดจะเปลี่ยนแปลง อัลลอฮ์บอกว่าพระองค์จะทรงเปลี่ยนแปลงให้ แต่ถ้าเราอยู่กันตามปกติไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรใช้ชีวิตไปตาม สิ่งที่เราเคยปฏิบัติมาความเปลี่ยนแปลงก็ไม่เกิด อัลลอฮ์ตรัสว่าอินนัลลอฮะลายุฆอยยิรุมาบิกอมิน ฮัตตายุฆอยยิรุมาบิอัมฟุซิฮิมอัลลอฮ์จะไม่เปลี่ยนแปลงให้กับกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดจนกว่า เปลี่ยนยากนะผมว่าเลี้ยงลูกมาแต่อายุสิบแปด สิบเก้าแล้วเนี่ยมันไม่เคยถือบวชตั้งแต่เด็กเนี่ยจะให้ถือถือไม่ได้นะ ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงนะมันเปลี่ยนยากแต่ว่าถ้าเราคิดจะเปลี่ยนอัลลอฮ์เปลี่ยนให้ เราเอาแบบไม่ต้องเปลี่ยนแปลงสิ พอมันเริ่มโตขึ้นเราก็กำชับให้มันถือบวช สิบขวบสิบเอ็ดขวบสิบสองขวบสิบสามขวบใช้ไปเรื่อยๆดูแลมันไปเรื่อย นะครับแล้วมันก็จะเกิดความเคยชินและอันนี้มันง่ายกว่า แต่ถ้าเราจะไปเปลี่ยนแปลงลูกของเราเมื่อมันโตแล้วเนี่ย ถ้าทำได้ก็อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮ์จะช่วย แต่ว่าผมดูแล้วว่า ยาก ยากมากๆแต่ก็เป็นกำลังใจให้หลายๆครอบครัวที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงและอัลลอฮ์จะเปลี่ยนแปลงให้นะครับ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ครับขณะนี้เดือนรอมฎอนจบสิ้นแล้ว วันเวลาพิเศษที่ อัลลอฮ์ได้ทรงให้กับเรานั้น บัดนี้หมดแล้ว ผลตอบแทนอันมากมายต่างๆที่เกิดขึ้นในเดือนรอมฎอน วันนี้จบสิ้นแล้วก็จะมีอีกในรอมฎอนปีหน้า เรากล้ายืนยันไหมว่าเราจะถึงรอมฎอนปีหน้า และรอมฎอนปีหน้านั้นเราจะมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเหมือนกับรอมฎอนปีนี้หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ ย้ำเตือนกับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายว่า เมื่อสิ่งที่เป็นความดีมาถึงแล้ว เราอย่าได้ผัด ผ่อนผัดวันประกันพรุ่งนะครับ วันนี้เราได้ เฉลิมฉลองวันอีดิลฟิตรี วันออกบวชวันอีด อีดแปลว่ากลับมา วันกลับมา กลับมาปีหนึ่งกลับมาครั้งหนึ่งปีหนึ่งกลับมาครั้งหนึ่งปีหนึ่งกลับมาครั้งหนึ่ง เขาแปลความหมายว่าวันรื่นเริงแต่จริงคือวันที่มันกลับมา ฉะนั้นวันนี้เป็นวันรื่นเริงของเราที่อัลลอฮ์ได้ทรง ให้พวกเรานั้นได้รื่นเริง โดยเริ่มจากการทำอิบาดัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า รอมฎอนปีนี้นั้น คงจะเป็นข้อคิดข้อเตือนใจกับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย แล้วก็มั่นใจว่าคนที่ถือศีลอดเพื่ออัลลอฮ์จริงๆอัลลอฮ์จะทรงเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเขาให้ดีขึ้น อัลลอฮุมมะตะกับบัลมินนาซิยามะนาขออัลลอฮ์ทรงตอบรับการถือศีลอดของเรา วะศอลาตะนาวะดุอาอะนาขออัลลอฮ์ทรงตอบรับการละหมาดยามค่ำคืนของเราและการขอดุอาของเรา อัลลอฮุมมะอะอิซัลอิสลามวัลมุสลิมีนขออัลลอฮ์ให้เกียรติ ยกฐานะอันอิสลามและมุสลิมีนได้สูงส่งขึ้น วะดัมมิรอาดาอัดดีนขอพระองค์ทรงพินาศ ผู้ทำลายล้างอันอิสลาม มินันยะฮูดีวันนาซารอจากยะฮูดีและนาซารอคริสเตียน วัลมุชริกีนและคนที่ ฝ่าฝืนอัลลอฮ์ที่เป็นมุชริก อัลลอฮุมมันซุรนาวัลมุสลิมีนฟีฟาลิสตีน ขออัลลอฮ์จงช่วยเหลือ พี่น้องมุสลิมีนในปาเลสไตน์ วะฟีกุลิมาการขอพระองค์ทรงช่วยเหลือมุสลิม ที่ถูกข่มเหงในทุกทุกที่ อัลลอฮุมะตะกับบัลมินนาอินนะกะอันตัสซะมีอุลอาลีม ขออัลลอฮ์ทรงตอบรับ การงานของเราแท้จริงพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงได้ยินและรอบรู้ยิ่งเสมอ ถ้าพี่น้องผู้ศรัทธาครับก็ขอฝากสิ่งต่างๆเหล่านี้กับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายด้วยขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนในการกระทำความดีของเราที่ผ่านมานะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากครับ